ป๊อดติดคักติดแน่เถอะพูดอ่ะ โอ้ย
บาทเดียวเนาะ อยู่จังมังเลยวะ
โอ้โห
แต่เราแบบนี้
พูดอ่ะ แมนเบิดเลย ติดคักติดเนี่ยป่า อู้ พูดอ่ะ โอ้พูดอ่ะ อู้ พึ่งป่าครับใส่แหนงไว้นี่อันนี้มันนะ ไอ หูนะ พูดอ่ะปอดพูดอ่ะ สาวเขาสาวเขา ปอดพูดอ่ะ โอ้ ดึงเข้ามาพี่ โอ้พูดอ่ะ โอ้ ไหลเลยพูดอ่ะ ปอด ขึ้นมาปอดติดคักติดเนี่ย หนาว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  โอ้ ถือคักถือคักถือคัก
หามปลาซิวก้อยอะเนาะ ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่แต่ไม่ได้ปลา
เก็บดีๆเก็บดีๆ โอ้ติดคักติดคัก มัน โอ้ มันอยู่มันอยู่ โอ้ย มาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งใกล้ๆโอ้โหเอามาเบิ่งใกล้ๆดู ป๊อดพูดอ่ะ โอ้ ว้า ใส่เหน่งปลาซิว พูดอ่ะ ป๊อด
มันลอยเลยนี่นะ บันไดปลามันออก หัวเอ็น
หลายคักหลายเนี่ยปลาซิว เต็มสติมเลย แกจังไดเนาะสิเห็นปลดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ คักแน่ซะ อากหลากเลย เดี๋ยวมาเบิ่งปลา อันนี้ปลาวานแห ปลาวานแหได้อันนี้ปลาใส่มองใส่ด่าง นี่ อันนี้ปลาวานแหได้นะครับ ปลาวานแหได้ แต่ใส่งามๆเลยครับ
อยู่ท้ายบ้านมัน
ปลาคอปลากด งามๆเลยตัวนี้ปลาซิว
ไอ้คุณปกำ
กำเอาอยู่
ขายแบบนี้ติดเดี๋ยวนี้
เนี่ยโอ้ปวด
ฮะ
บอกว่าให้เก็บข้ามตาบ่แม่นบ่
ตัวใหญ่งามๆ
ใช่ว่าเขาเก็บตะข่ายแบบยังไม่มัดมางี้ติดนี่
ปวดอ่ะ
บ่ ตอนนี้หนาวมัด
เนี่ย ตัวงามๆเลยโอ้นี่มากู้มองแล้ววะเนี่ย กู้มองกู้ ด่าง โอ้ถือคือตัวนี้
ไงเดี๋ยวเอาปติด
ปวด ปวดอ่ะ
ใครว่าปติดเนี่ยนะ
ปวดอ่ะ
ปติดนี่เต้ ไหลใส่ปานนี่
ถือก
แต่ว่า
กูมองกูดัง
จังก็เขาเอาไอ้ไล่เอาเหือใหม่มาใส่มัน
ปวดนะโอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ถึก
หลายจะเหือใหม่นะ
กูไปกูไป ผิดแผนผิดแผนพากันลาก
เด้อ
อันอ้วนแล้วกับบันนี้ ขึ้นมานั่นมัน
มะขามดัง
ขามดัง แหมันนั่น แหน่งมันก็เลย กลับตาลปัดปีนขึ้นมาบัดนี้ดีอยู่มันถือกอยู่ เอาเดี๋ยวยังเอาขึ้นมาเบิ้งข้างบนว่าหยิบ
นี่ก็ ปลาซิวตัวใหญ่พุ่น
ถือกหน่อยถือกหลาย ตอนนี้ก็เบิ้ง เก็บกูไปก่อน
ถือทั้งถือกัน
ถือกอยู่ถือกอยู่แต่ว่าอู้ยผิดพลาดเนาะ ผิดพลาดผิดพลาด
ทั้งไม้มันมา
มันพันขึ้นมาแล้วมันอยู่ข้างบน
ของอยู่พี่เบิดอ่ะ
ของง่าใหม่กับปานนั้นเอา
เนี่ยไม้มันบ่ของอยู่ด่างพี่เบิด
เก็บไปเก็บไป
ลงทั้งว่าดอก
เก็บขึ้นบน
<laughs> กู้ขึ้นมาแล้ว อ่ะ
โอ้ติดเยอะอยู่ดิพวกตัวใหญ่ๆอีกข้าวบน
ปวดนะ ตัวใหญ่งามๆเอาไปมัดเอาไปมัด
ยังบ่ทันมัดเด้นะ
โอ้ เก็บ
โอ้ติดปลาขาว ติด มองติดด่าง
นี่แหละผลงานมันก่อนดักเสร็จแล้วก็ไปกินเหล้า
ผลงาน
แล้วก็นู่นนอนอยู่โรงพยาบาลปุ่น
ตัวใหญ่งามๆ
เหล้าก็บ่อยู่เอาบ่อยู่แล้วตอนนั้นเห็นเริ่ม
ใส่แหน่งใส่มองมันมัน มาเก็บกูมาแล้วครับ มาจนจอดมองนี้แล้วนี่
แล้วเขาพอได้บึกบ่วนฟังแล้วพี่หลายตรงนี้เลย
ถือกันละ
เห็นวาง หมูป่าขับของไหม
เก็บกูมาแล้ว ถือคือกันล่ะ ตัวใหญ่งามๆ
แต่ปลามันบ่แล่นขึ้นเทิงนะปลามันแล่นลงหลุม
ขนาดว่าแลนบ่แลนขึ้นถึงนี่ ถือกัน
อยู่
นั่นนั่นนั่น ดึกดึกดักดักเห็นบ่
ถ้าติดฟักทางนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่นะ
นั่น
เพราะมันดังตัวใหญ่ เพราะปลามันแล่นอยู่หลุมหม่องเฮาเด่นพุ่นน่ะ มันเห็นบ่แล่นขึ้นมา แล่นมาต่ำด่างแล้วแล่นหย่อนขึ้น
<laughs>
เฮากวนอยู่พุ่นเด้เฮาบ่ได้กวนพี่เนาะ
เอา
ใส่รัดมันไว้ซื่อ
มันก็ละ ผลงานถึงใส่แหน่งถึงหลากดัง งามงามอ้อยสอย
ติดบ่ล่ะนู้นน่ะ ฮะ
งามอ้อยใส่ติดอยู่ติดอยู่ แต่ไม่เยอะเท่าอันนี้ ไม่เยอะเท่าไอ้แหน่งตัวนี้
มันคือแบบ
งามงาม
ถ้าตัวนู้นติดก็คือแบบไซส์แบบ
มัน
โอเคเลยนะ
ไหนนั่นอยู่มันไหนติดอยู่มันตัวใหญ่ตัวน้อยบ่ซ้ำกัน
ถ้ามันติดแล้วมันไซส์ถ้านู้นมันติดแล้วติดคือโอเคไซส์
พากันกวนน้ำขุนแล้ว ได้เวลาได้บาด น้ำขุนปลาเฟียฟังแล้ว เดี๋ยวจะปลดอีกตัวนี้ ใส่แหน่งไว้สองดัง
ได้ปลดแล้ว
แล้วเด้ก็จะปลดสองคนแล้วหมดแล้ว
นี่เด้พื้นนี่เด้
ผืนนี้ผืนนึงกันละ
เดี๋ยวไปปลดบ้านบ่
ปลดนี่ละ เนี่ยโอ้ตัวงามๆ
จนเจอขายตัวเองเนาะ
<laughs>
เขาบอกว่าไปกวนตัวเชิงพี่ พ่อปันไดมันก็เลยบ่นี่
งามๆใส่งามๆ
เดี๋ยวตัวนี้มีปลา
เป็นปลาอันนี้เนาะปลาคล้ายๆปลาปลาขาวมน
มันปลาขาวมน ปลาขาวมนมันนี่
บ่แม่นปลาอัน ซิวอ่าวเนาะอันนี้ขาวมน
ก็ปลาขับของ
ติด นี่บ่หลายปานใดเนาะบ่ถือว่าหมานปานใดแต่ก็หมานอยู่
นี่คนดัก
ถ้ามีเฮาถ้าเฮาไล่เนาะไล่
ด้วย บ่เฮาฟังนู่นเฮาว่า มันไล่แท้ๆมันก็บ่ใครอยู่นะ
เอาถือว่ามันๆละเอา มื้อนี้ เอา
เพราะว่าบ่ได้เอาด่างเขาติดข้างฟัง
พอสำนี้แล้วเฮามื้อนี้ ไปมันๆ
หลายนะ